โอเคก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเน้นมิสเตอร์บาร์เกมเมอร์ทีวีนะครับ วันนี้อยู่กับผม และแขกรับเชิญของผมนะ แต่ไม่รู้อยู่ไหนนะผมเดี๋ยวไปหาก่อนแขกรับเชิญของผมอยู่ไหน ฮัลโหล เดี๋ยวอินเตอร์เลอร์เกมเมอร์ นี่ไง แต่เขาอยู่ไหนอะ แป๊บหนึ่งนะผม ไหนเขาเนาะไหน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  เขาหายนะ เขาอยู่ไหนครึ่งน้ำเงินครึ่งฟ้าโอ้ครึ่งแดงครึ่งนี่ไงเจอแล้วครับผม ฮัลโหล นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไงจำเราไม่ได้เหรอนี่ไงแฟนคลับเนี่ยแฟนคลับผม เปิดตัวเปิดตัวแล้ว บอกเขาก่อน เปิด ตัว แล้ว นะ เฮ้ย เคเดี๋ยวผมโทรไปบอกเขาอีกครั้งหนึ่งก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผมก็ถ้าเห็นผมโทรไปหาใครก็ต้องขออภัยกันจริงๆนะครับผม ไลน์นี่มันช้าจริงๆเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ รู้สึกว่าเขาจะไม่พูดเลย โอเค ได้ยินยัง โอเคเราได้ยินแล้วฮัลโหลแล้ว ไหนนายเปิดตัวแล้ว สวัสดีครับนี่อยู่กับใครครับผม นี่อยู่กับใครฮะ เย้วันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญของเรานะครับคุณเกมเมอร์ทีวี5911นะครับผม เล่นเซิร์ฟไหนดีให้คุณเลือกเลยคุณคือแขกรับเชิญให้คุณเลือกคุณเล่นเซิร์ฟไหน อ้าวดับไปอีกแล้วครับผมสงสัยเน็ตไม่ดี เซิร์ฟนี้แล้วกันเนาะ เซิร์ฟ3เซิร์ฟ3อันนี้ เข้ามาเร็ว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  อ้าว จึ๊บอ้าว running อยู่ นี่อันนี้ ปั๊บเข้าไปแล้วเอา running อีกแล้วครับผม งั้นอันนี้แหละอันนี้ ปั๊บเข้ามาแล้วครับผม มาทั้งสองคนเลยเขาอยู่ไหนอะ ฮัลโหลสวัสดี หวัดดี <laughs> ถ้าเหลือ เรา สองคน ทำไง เขียนทำไม เขียนทำไมฟัตทีเฮชเนี่ยฮะ นะครับผมก็ อีก 1.5 นาทีนะครับผม ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะหลุดไปหรือเปล่านะครับ ก็ เดี๋ยวช่วงหน้าผมจะทำคลิป คุณท้าเราตอบนะครับผม เดี๋ยวกติกาก็คือ กติกาเราก็คือ ทับแฮชแท็กแล้วก็อยากให้ทำนะครับผม แล้วก็เขียนมาอยากให้ทำอะไรนะครับผม ก็ นี่ไง ไม่เห็นกูเหรอ <laughs> มึงตาบอดหรือไงวะ ก็ ข้างๆนะครับผม ถ้าน้องคนนั้นเขาได้ดูนะครับผมก็ ขออภัยจริงๆนะครับผมที่ด่าคุณนะครับผมก็ขออภัยขออภัยขออภัย นะครับผม เขาบอกไม่เห็นจริงๆเหรอผมถามแหมนะครับผมของ แจกยศ member กูไปแล้วรอบนึงเสือกไม่แจกให้กูนะครับผมก็ ลองมาเอ๊ะเบสบอลมินิบ็อก pe.de เซิร์ฟนี้มันไม่ดีตรงไหน เนี่ยครับเอ้ย อ๋อเหล็กนะครับผมไม่ต้องห่วง เราจะมาลุ้นกันนะครับผมเราจะได้ชุดอะไรกันบ้าง คลิปก่อนผมก็ ชนะหนึ่ง ตายหนึ่งตายเพราะอะไรครับผมเจอโปครับผม ไม่มีเชี่ยอะไรเลยเด็กเค้กดีกว่า อ้าวแดกไม่ได้นะครับผมก็ กูปีนเล่นนะดีใจนะ เอาเว้ย นะครับลืมไปผมต้องปรับเป็นอย่างนี้นะครับผมถ้าเป็นผมเปลี่ยนเป็นเป้านะครับผมก็ ไม่ดีนะครับผม สอง อีก10 นาทีนะครับ เกมจะหยุดเล่นนะครับผมก็แล้วก็ไปเจอกันตรงกลางนั่นไงกูว่าแล้วกูเดาไม่ผิดจริงด้วยเดี๋ยวใส่ก่อนนะครับผม เอาเลย นะครับผมได้ชุดเพชรมาแล้วหนึ่งอย่าง ข้างหลังขอให้มีเกาะกระหมวกเถอะ นะเอาเว้ยเปิดอีกอ๋ออย่างนั้นก็มีครับผม แล้วก็หมวกไม่มีทำไง ไปข้างบนครับผม หมวกไม่มีทำงานไปข้างบนครับผม ทำการเอาแครอทมาก็เท่านั้นเอง เพื่อถามว่าเพื่ออะไรครับผม ความสุขครับ นั่นไงแขกรับเชิญของเรานะครับผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ข้างล่างมีบล็อกไหมอะ ข้างล่างดูเหมือนจะมีบล็อกนะครับผมแต่ก็ เป็นอันดีเยี่ยมเราจะไปอยู่กับแขกของเรานะครับผมเอ๊ะมันมาวะ เอาวะมันเอาวะ เอาวะมันเอาวะ หนีทำไมอะ เหลือกี่นัดครับผมเหลืออยู่2 นัด อ้าวเฮ้ย ใครตายอ่ะ เฮ้ยใครตายใครตายใครตาย นึกว่าเพื่อนเราตายนะผม ยังไงเพื่อนเรา แหลกแหลกแหลก ตีนะครับผม ตายยังเอ้ยอยู่นี่อยู่นี่ ใช่ใช่ โอเคนะครับผมฆ่าไปได้หนึ่ง เอ้ยรองเท้าเพชรเรามีแล้วโอเคไม่แจกเอ้ย ตีเราทำไมอ่ะ อุ๊ยไอ้เหี้ยแม่งฆ่าเพื่อนเรานะผมคุณ วูฟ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  นะครับผมก็ เขาฆ่าผมด้วย อ้าวน้องชายไปไหนละ เอ้ ไอ้น้องชายอ้าวอยู่นี่ กูอยู่นี่ไปหันมานี่ นี่เห็นเราไหมเนี่ย เนี่ยยังอีก อี วูฟคุณวูฟนี่เขาเก่งมากนะผมไปต่อเซิร์ฟไหนดี มีแต่เซิร์ฟรันเลย อันนี้นี่นี่เซิร์ฟนี้เซิร์ฟนี้เซิร์ฟนี้ มาเร็วมา เซิร์ฟนี้ มัดเข้าไปแล้วครับผม อ้าวกูไม่ได้เข้าเหรอ อ๋อเข้ามาแล้วนะครับผม ไม่รู้จริงๆเหรอว่าผมอยู่ไหน โอ้โหอีกแล้ว เขาอยู่ไหนเนี่ย แย่ละ เอ้ย ชิบหายแล้ว เขาอยู่ไหนเนี่ย เอ้าแย่ละ เฮ้ยเขาตามผมไม่ทันเหรอ เอ้าชิบหาย เขาตามผมไม่ทันนะ โอ้โหเอ้า เอ้า เอ้า เดี๋ยว นายหายไปไหนเมื่อกี้อยู่ไหนอะ เฮ้ยโอ้โห อยู่นู่นนะนู่น นู่นนู่นนะผมนู่นนู่น
มาดูด้วย
นะผมคนนั้นเขาก็อยู่นั่นนะผม ทีมไทย ทีมไทยทีมไทยทีมบ้างอะทีม ขอเปิดพัดลมก่อนแม่งร้อน
แล้วเอ็งเอาตีนไปปิดไหมอะ
โอ้ยร้อนนะผมโอเคก็เหลืออีก1 นาทีนะครับเกมก็จะเริ่ม
น้ำเออทำไมภาพตก
นะครับผมก็ เป็นอะไรที่ดื้อด้านมากนะครับคุณเขาเข้ามาตอนไหนผมก็อยากรู้เหมือนกัน
ยังไม่
วิส นะผมอะไรไทยสู้ตาย <laughs> แขกรับเชิญกับผมที่ปัญหามากเลยครับผมว่าไทยสู้ตายได้ได้ได้ ได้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 ไทยสู้ตายสู้ตาย นะผมว่าได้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 สู้ตายแล้วผมได้ได้น่าไทยสู้ตายสู้ตายมึงสู้อังกฤษได้ไหมเมื่อกี้เนี่ยไอ้วูแม่งก็ข้ามไปแล้ว กูก็ยังโดนเลยโดเอ้ยโด สู้อะไรวะ อีก1 นาทีเร็วๆเร็วๆ นะผมก็ นะผมเพื่อนเราใช่ไหมหรอกก็ไม่แน่ใจนะครับผมแต่ที่เรารู้ไอ้เกาะข้างๆนั้นมันไข่วะ 2 1 โอเค ลุ้นของครับผม ว้า เกือบครบเซต แต่ก็ยังเลยเนาะ
มีคนที่จะเอารองเท้าเหล็ก
ตัว นะผมก็เป็นอะไรที่ดีมากที่จริงผมมีเพื่อนอีกคนหนึ่งแหละแต่เขาไม่มา <laughs> ฮ่อฮ่อดาบไดมอนด์ใครจะมาสู้กับเราได้ นะครับ เปิดกล่องก่อน เซิร์ฟนี้นะครับผมก็สามารถตัดไม้ได้นะครับถ้าคุณไม่เชื่อเดี๋ยวผมทำให้ดู ดูนะครับผมตัดไม้ได้ ไม่ได้หกครับผมไม่ได้โกหก ไม้หายเฮ้ยไม้ไม่ drop อ่ะ ชิค ทุกคนมีดาบ diamond ครับผม สอยก่อนสอยเอ้ยจะ ติ ดาบ diamond ไม่เอาเปิดกล่องไม่ได้อุตส่าห์ได้ของดีมาโดเอ้ยโด นี่ไงนี่ธนูอีก3เปิดไม่ได้อีกละ นี่ไงดาบ diamond โอ้โดอ้าว หน้าผมเขาอยู่ไหนก็ยังไม่รู้เลย นั่นไงนั่นไง อะไรจะสู้กับดาบ diamond มีประโยชน์ไหมมีประโยชน์ไหมนะครับผมก็ เดี๋ยวจะไปสู้กับมันเลยนะ เฮ้ย ลุดจงบักจงบัก อ้าว เดี๋ยว ดีใจมากครับผม สะดุดตกนะครับผมก็ ฮ่าฮ่าฮ่ามากนะครับผมฮ่าฮ่าฮ่านะครับผม ผมก็ได้ทำการสะดุดตกตายไปนะครับผมก็คลิปนี้ก็เป็นอัน ดีมากทุยนะ
บาสคนจะตกแล้วนะ
ถามมาไม่เห็นหรือไงเนาะ
ยังเย็นๆอยู่เลยเหรอ
นะท่านผู้ชมมันจะบักขี้อะไรขนาดนี้ฮะ นี่ ไม่ได้ล็อกอินไงเดี๋ยวผมออกเข้าใหม่ก่อนนะครับผมก็เป็นอะไรที่เชี่ยมาก อยากจะปวดหัวอยู่ดีๆเซิร์ฟ lag ตก นะครับผมสะดุดตกใช่ไหม เดี๋ยวเราดูก่อนนะครับผมก็เซิร์ฟเวอร์อัปเดต ได้ ไหมนะ นะ ก็ เสียใจ นะ เสียใจมาก เซิร์ฟอัปเดตได้ไงนะครับก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยว เข้าได้แล้ว เดี๋ยวเขายังอยู่ไหมอะ ลงท้ายด้วย591ยังอยู่ครับยังเกมเมอร์ทีวี5911ยังอยู่นะครับ เขายังไม่ตายนะครับผมเขาตายยาก ขอเล่นเซิร์ฟไหนก่อนดี เซิร์ฟนี้ถ้าเข้าทันนะ เฮ้ย running อาร่า running อาร่า เชื่อกู Running อาร่าหมดอันนี้ก็ running นะครับ กูกดย้ำๆเลย เฮ้ยเต็มหมดทุกเซิร์ฟนะครับผมก็ เป็นอันดีงามนะครับก็ดีมากบายจุ๊บๆทุย ครับ GG กุดไฟครับผมกูไม่ GG แล้วแม่งกูกากๆเลยนะครับผมคลิปแรกกูก็ โหดเอาการทีกูไม่ถ่ายคลิปนี้ชนะเอาชนะเอาพอกูถ่ายนี่กระตุกกระตุก นะผมใครอยากรู้มันกระตุกยังไงนะผมเชิญดูได้นะครับผมก็ นั่น กูเพิ่งจะเดินไปถึงนั่นสะบัดหน้ากลับมาปั๊บนั่น นะเน็ตผมก็ไม่แรงเท่านั้นหรอกเนาะ แล้วเพื่อนกูล่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ขอไปในเสียงรถบรรทุกด้วยนะครับก็ อะไรดีๆมาก อ้าว กูเข้ามาได้ไงเนี่ย อ้าวเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนกูเข้ามาได้ไง What the fuck เฮ้ยจริงไหมเนี่ย อุ้ย อุ้ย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  ไม่หายว่า รับนะ รับนะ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  กกกมา นะครับอ่านไม่ออกครับคลิปนี้นะครับก็เป็นอันจบไปที่เรียบร้อยนะครับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนถ้าใครชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับผมคลิปนี้บ๊ายบายจ้า นะถ้าใครอย่าลืมนะที่ผมบอกบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บ see you บ๊ายบายเฮ้ยบายเยอะ